สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับ วันนี้พามาดู สายคาวาซากินะครับ KR หนึ่งร้อยห้าสิบ ท้ายแบนนะครับ คันนี้สภาพแบบเลี่ยมเลยนะครับ ปั้นใหม่แล้วก็ จอดไว้ไม่ได้ใช้งาน ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ KR ท้ายแบนคันนี้นะครับ เอกสารครบโอนภาษี หกแปด นะครับ ภาษีขาดเมื่อ หก มีนานี่เองครับ ผ่านขาดแค่ สามสี่ วันนะครับนะสี สีตรงเล่มนะฮะ สีตรงเล่มเป็นท้ายแบน จากสภาพใหม่นะครับ แล้วก็เจ้าของเขาไม่ได้ใช้งาน รถสวยแล้วก็เนียนมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะงานสี นะครับ ชุดสีนี่เป็นชุดสีแท้นะครับ สี สองเค ชุดสีนี่เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมยังหาตำหนิไม่เจอเลย นี่ครับ สวยๆเงาๆเลย อ่า ส่วนพวก แผงคอแฮนด์แล้วก็สีโครงนะครับ เป็นสี powder coat นะครับ มันก็ สี powder coat ก็จะเงาเงาเนียนๆ แล้วก็ทนนะครับ ส่วนล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กหน้าหลัง อ่า อันนี้ก็สีของ powder coat นะครับ เป็นล้อแม็ก ZX ยางเปลี่ยนมาใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ระบบเบรกด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ปั๊มเมาส์ Nissin นะครับ ของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ทั้งปั๊มบนแล้วก็ปั๊มล่างเลย นะครับ ระบบช่วงล่างดีนะครับ โช้คหน้าไม่มีรั่ว นะครับ มีไล่ทั้งน็อตเลด แล้วก็ น็อตทองมานะครับ เนี่ยสีฝาเครื่องสวย เสื้อ สิบแปดนะห้า นะครับ เป็นของวิกเตอร์ตำรวจเสื้อฝานะครับ ตอก A ไม่ปอกนะครับ ฟิตใหม่ทั้งเครื่องนะครับ พวกก้านพวกซีลอะไรแท้ คาบูก็เบิกใหม่ นะครับ เป็นคาบูเดิมเบิกใหม่ ชุดไฟกล่องเล็กนะครับ ชุดไฟกล่องเล็ก ชุดสายไฟเบิกใหม่นะครับ ท่อเดิมนะครับ ผ่าปลายสองชั้น เสียงดีมากเลยนะครับ สีโครง powder coat มาก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ เหมือนเหมือนไม่ได้โป๊เก็บมา ก็ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ มันเป็นรอยยิ้มยิ้ม แต่โดยรวมถือว่าสวยเนียนครับ ไม่มีผุเลยนะด้านล่าง อ่า เนี่ยสีสวิงอาร์มสวย โช้คหลังเป็นของแกสซี่นะครับ เป็นโช้คเดิมนะครับ มีแขนยูนิแท็ก อ่า โช้คหน้าโช้คหลังซับดี นี่ผมไปวิ่งดูรถวิ่งโคตรดีนะครับ ว้าเปิดโลกเปลี่ยนเลย เสียงท่อนี่แพดมากเลย นี่นะฮะ อ่า โอเคครับ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับ ส่งปั๊มสองตรงสองทีอะไรก็แยกปกติ นะครับ สภาพตลอเลยเนี่ย มีการตกครบ นี่ครับ โซ่สเตอร์ สวิงอาร์มสวยนะครับ สีล้อแม็กสวย อ่า ตำหนิด้านซ้ายมีตรงนี้นิดหนึ่ง นะครับ มีคราบน้ำมัน อ่ ผมไม่มีน้ำยาที่จะเช็ดมันออกนะฮะลูกค้าถ้ามีน้ำยาก็อาจจะเช็ดออกนะฮะตรงนี้นิดนึงนี่แต่ว่าโครงไม่มีผุเลยนะครับสี powder coat สีฝาครอบ จานไฟนี่สวยงาม มากงมากองครบนะครับ นี่ฮะ บูทยึดหน้ากากนะครับ อกด้านล่างสวยงามบูทยึดอกด้านล่าง ขาตั้งด้านล่าง นะครับ นี่ สวิตช์ฮันนี่เวล นะครับหน้าไมค์ใช้ได้หมดเลยนะครับไฟเกียร์หกนะครับ ไฟเลี้ยว แต่ดังก็คือใช้ได้หมดเลยว่ารอบความลงความเร็วนะครับไฟเตือนน้ำมันเกียร์ความร้อนอันนี้ปิดเปิดไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต่ำสูงอันนี้เป็นแต่ อันนี้กดปุ๊บจะเป็นไฟผ่าหมากนะไฟเลี้ยวจะติดสี่ดวง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟข้างหน้านะครับ อันนี้เป็น off run นะครับสตาร์ทต้องกดลง ก็จะประมาณนี้ถังน้ำมันก็ค่อนข้างใส ผมเปิดดูแป๊บหนึ่ง อ่าค่อนข้างใสนะ ถือว่าใช้ได้เลย อาจจะไม่ได้ใสกิ๊กนะฮะแต่จัดว่าใสเลยแหละ ก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับเจ้าของ อ่าหม้อน้ำมีเนียมด้วยเจ้าของปั้นแล้วก็ไม่ได้ใช้งานนะครับตอนได้มานี่ฝุ่นจับเต็มเลย นะมีเสียงหอน balancer นิดนึง นิดเดียวนะไม่น่าเกลียด ครับขี่สนุกมากนะครับตอนนี้ผมไปลองขี่ดูรถวิ่งโคตรดีเลยฮะและเสียงท่อเขานี่แบบเร้าใจมาก นะครับ ระบบเบรกดีทั้งหน้าทั้งหลังช่วงลงช่วงล่างดีหมดครับ ก็คือสภาพแบบพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องไปปั้นให้เสียเวลานะครับรถหล่อแล้วก็เลี่ยมมากๆ นะครับเปิดฟงเปิดไฟไฟลงไฟเลี้ยว ไฟบงไฟเบรกติดหมดครับครบหมดเลย กระบงกระบูมะกงมะกอง ไหลเบิกค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ สวยหล่อนะครับรถเป็นทรงเดิมระบบวาล์วเดิมนะครับ เสื้อไม่ปอกนะครับขี่มันมากเลย โอเค มาฟังราคานะครับ เค อาร์ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท เอกสารครบโอนภาษีหกแปดนะครับ ภาษีขาดแค่ไม่กี่วันนะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมารับเบอร์ ศูนย์หกสาม สี่สองห้า ห้าเก้าแปดเก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในตัวเมืองท่านใดไม่สะดวกมาก็สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ สี่หมื่นห้าพัน กับอะไหล่ที่เบิกแล้วรถเลี่ยมขนาดนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ เหมือนลูกค้าซื้อรถใหม่แล้วก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ คือมันหล่อแล้วมันก็เนียนนะครับ อะไหล่ที่ใส่มานี่เบิกใหม่ค่อนข้างเยอะ แล้วเป็นท้ายแบนลายดีตัวนี้สวยมาก สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็รีวิวประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ